สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับจุลินทรีย์นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็มีความสำคัญยังไงนะครับ ยังไงก็ลองไปติดตามกันดูนะครับ จุลินทรีย์นะครับ ก็คือสิ่งมีชีวิตนะครับ ที่เราสามารถพบได้ทั่วไปในสิ่งแวดล้อมนะครับ เช่น ดิน น้ำ อากาศนะครับ หรือว่าแม้แต่ในร่างกายของเรานะครับ ก็จะพบจุลินทรีย์นะครับ ซึ่งจุลินทรีย์นะครับ จะมีขนาดที่เล็กมากๆนะครับ เราจึงจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์นะครับ ในการศึกษารูปร่างและลักษณะของจุลินทรีย์นะครับสำหรับจุลินทรีย์นะครับในบางชนิดนะครับ ก็สามารถทำให้เราเจ็บป่วยได้นะครับ เช่น ตาแดง ปอดบวม ไข้หวัดใหญ่ หรือว่าฉี่หนูเป็นต้นนะครับ แต่ก็ยังมี จุลินทรีย์อีกบางชนิดนะครับ ที่สามารถเป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ เช่นโยเกิร์ต หรือว่านมเปรี้ยวนะครับ ที่มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่นะครับ ซึ่งจุลินทรีย์ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็คือแบคทีเรีย ไวรัส เชื้อรา ปรสิตนะครับ แล้วก็ สาหร่ายเป็นต้นนะครับ ซึ่งผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับจุลินทรีย์นะครับ จะเรียกว่านักจุลชีววิทยานั่นเองครับ สำหรับตอนนี้นะครับ เราก็ได้ทราบกันแล้วนะครับ ว่าจุลินทรีย์นะครับ มันคืออะไร มีความสำคัญยังไง แล้วก็ในตอนหน้านะครับ เราก็จะมาทำความรู้จักกับจุลินทรีย์ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ